สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับรายการ เลาะรั้ววัง Royal Palace นะคะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ 2 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นมือใหม่นะคะ ถ้ามีอะไรบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ด้วย รวมถึงการใช้คำราชาศัพท์นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องของเส้นแบ่งของจรรยาบรรณสื่อกับการคุกคามเคทเจ้าหญิงแห่งเวลส์เนี่ยนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่าหลังจากที่เรา ได้รับทราบ ข่าวคราวของเจ้าหญิงเคทเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย2 เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่เจ้าหญิงเคทได้ทรงออกแถลงการณ์ว่าพระองค์ได้รับการผ่าตัดแล้วก็ขอเวลาพักผ่อน เพื่อเป็นการส่วนตัวนะคะในการที่จะ รักษา พระวรกายให้ดีขึ้นให้แข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะกลับมา ประกอบพระราชกรณียกิจอีกต่อไปในอนาคตนะคะ เราก็ได้มีการ เรียกว่า hunting for Kate นะคะ คือสื่อเนี่ยสื่อโดยเฉพาะสื่ออเมริกันเนี่ย มีการแบบว่า hunting เจ้าหญิงเคทแล้วก็มีการได้ รบกวนความเป็นส่วนตัวของพระองค์เนี่ยอย่างมากเลย โดยเฉพาะเราจะเห็นได้จาก ข่าวคราวต่างๆนานาที่มีการ ขุดนะคะ ขุดในเรื่องของความสัมพันธ์ของในครอบครัว รวมถึง การที่พระองค์เนี่ยได้ทรง เอาภาพ ที่พระองค์ทรงถ่ายเองนะคะออกมาในวันแม่นั่นน่ะแล้วก็มีการจับผิด เห็นข้อบกพร่องในเรื่องภาพถ่ายก็มีการนำไปผูกโยงกับเรื่อง conspiracy theory นะคะ มีการโยงนู่นนั่นนี่มากมายโดยที่ไม่มีหลักฐานแล้วก็ มีการ จะเรียกว่าข่มขู่ก็ว่าได้นะคะโดยการใช้สื่อเรียกร้องให้เจ้าหญิงเคทเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลส่วนพระองค์อยู่แล้วนะคะในเรื่องของการรับการรักษาเนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการ ตั้งทฤษฎีที่ว่า conspiracy theory เนี่ยนะคะมีการ มีภาพถ่ายที่ว่าพระองค์ทรง อยู่ที่ farm shop นะคะกับ เจ้าชาย William พระสวามีเนี่ยก็มีการจับผิดต่างๆนานาอีกว่าภาพผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ใช่พระองค์ทั้งๆที่ก็ไม่สามารถที่จะพิสูจได้ว่า ภาพนั้นเนี่ยมันมาจากไหนมายังไงแต่ก็ได้มีการเรียกร้องให้ทางพระราชวังเนี่ยออกมาแถลงการออกมาพูด เรียกร้องให้เจ้าหญิงเคทเนี่ยออกมาแถลงให้ข้อมูลเพิ่มเติม จน พระองค์ก็จะต้องออกมาแก้ไขในวันที่ 11 นะคะ มีนาว่าภาพนั้นเนี่ย เป็นภาพที่พระองค์ทรงตัดต่อด้วยตัวเองในฐานะที่เป็นช่างภาพสมัครเล่นเนี่ย พระองค์ ก็อยากจะทดลองอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองก็ออกมา ขอโทษ ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ไม่จำเป็นหรือเปล่าคะที่ว่าระดับเจ้าหญิงเนี่ยจะต้องออกมาขอโทษตรงนี้ด้วยอะ แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีการขุดคุ้ยต่างๆมากมาย รวมถึง รายการ ของรายการ 60 Minutes Australia นะคะ ที่เมื่อวันที่ 17 มีนาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการมาสัมภาษณ์ Celebrities ในอังกฤษด้วยนะคะ ซึ่งมีคำถามค่อนข้างที่จะแรงเนี่ย พาดหัวว่า Royal Crisis The Royal Mystery the World is Trying to Solve เนี่ยนะคะ หรือว่าปริศนาแห่งราชวงศ์อังกฤษที่ชาวโลกเนี่ยพยายามที่จะคลี่คลายนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะพูดตอนโชว์วิดีโอนะคะ จนในที่สุดเนี่ย วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาเนี่ย พระองค์ก็จะต้องออกมาแถลงการด้วยพระองค์เองอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องเปิดเผยในเรื่องที่มันเป็นความลับส่วนบุคคล ความลับทางการแพทย์ พระองค์ก็ต้องออกมาเปิดเผยว่าทรงประชวรด้วยโรคมะเร็ง แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาคีโมเทอราปีอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นการคุกคามมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสื่อได้ทำอะไรเอาไว้บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่ดิฉันได้รวบรวมเอาไว้นะคะ ก็จะลองมาดูนะคะว่าเนี่ย อันนี้ก็คือ Channel 4 News เนี่ยนะคะ Channel 4 News เนี่ยถือว่าเป็น ช่องเอกชนนะคะ ช่องโทรทัศน์เอกชนของอังกฤษนะคะ ซึ่งช่อง Channel 4 News เนี่ยก็ จะบอกว่า นำเสนอทิศทางในการนำเสนอข่าวราชวงศ์ก็จะอยู่ตรงข้ามนะคะ ก็มีการวง บอกว่าเนี่ย รูปภาพของเคทเนี่ย มีการ บิดเบือนในมุมต่างๆหลายมุมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการอธิบายแล้วว่ามันมีสิ่งที่ ผิดปกติอย่างไรนะคะ โดยใช้คำว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ conspiracy theory ด้วยนะคะ จึงเห็นภาพที่มีการตัดต่อตกแต่งมากมาย อันต่อไปอันนี้ก็เป็นของ Fox อเมริกันนะคะ Fox ช่อง Fox 11 นะคะ บอกว่า Scandal at Buckingham Palace ก็คือเป็นการกล่าวหานะคะว่า มีการหลอกลวงอะไรต่างๆนะคะ มีการทำอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องเนี่ยนะคะ แล้วก็ถามว่าเจ้าหญิงเคทเนี่ยอยู่ที่ไหน คือเป็นการปรักปรำทาง Buckingham Palace นะคะ อันนี้ คือ ABC News เนี่ยนะคะของออสเตรเลียอันนี้ก็ได้มีการรายงานว่า เจ้าหญิงเคทที่ว่าในที่สุดเนี่ยก็ออกมาขอโทษนะคะ ต้องออกมาขอโทษว่า พระองค์เนี่ยแหละ เป็นคนที่ retouch ภาพถ่ายตรงนั้นเองนะคะ แต่จากนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่พอนะคะ จึงเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่ว่า demand สื่อทีวี สื่อตะวันตกนี่ก็จะออกมา ต้องการให้เจ้าหญิงเนี่ยแถลงข้อเท็จจริงออกมาอีกนะคะ แล้วอันเนี้ยที่เป็นน่า ผิดหวังมากที่สุดเลยก็คือ Piers Morgan Piers Morgan นี่ ก็คือเป็นสื่ออะแล้วก็เป็นเซเลบด้วยนะคะ เป็นสื่ออาวุโสของอังกฤษนะคะ แต่ว่าน่าผิดหวังมาก เพราะว่าใช้คำว่า humiliating for the royal family นะคะ Piers Morgan demands release of the unedited Kate Middleton photo อันนี้คือก่อนหน้าที่เจ้าหญิงจะออกมา รับว่าพระองค์ทำนะคะ ก็ได้มีการเรียกร้องนะคะว่า ให้ออกมาเปิดเผยภาพที่ไม่ได้มีการตัดต่อ ก็มีพาดหัวข่าวต่างๆ นานานะคะ นี่เป็นสื่อแคนาดาก็เช่นกันนะคะ นี่ก็คือช่วง2 วีคที่แล้ว ที่ว่ามีข่าวลือต่างๆ นานามากมายเลยนะคะ แล้วนี่ก็อีกอันหนึ่ง ที่เป็นภาพที่ว่าเจ้าหญิง อยู่ในรถกับ พระราชมารดานะคะ และอันนี้เนี่ยใช้พาดหัว Who is this really ประมาณว่าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ยคือใครเนี่ย ถามคำถามนี้เลยนะคะ ยังจะบอกว่า conspiracy อยู่นะคะ นี่คือ ข้อความที่เจ้าหญิงเคทเนี่ยได้ออกมาประกาศยอมรับนะคะ เรื่องของความผิดพลาดเนี่ย ท่านก็บอกว่าเนี่ย ท่านก็ไม่ต่างจากช่างภาพมือสมัครเล่น คนอื่นๆนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยพระองค์ก็อยากที่จะทดลอง การตัดต่อนะคะ แล้ว พระองค์ก็เนี่ยต้องการที่จะแสดงความขอโทษด้วยสำหรับที่ความสับสนวุ่นวาย ในภาพครอบครัวที่ได้ ส่งออกไปเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือหวังว่าทุกคนจะได้เฉลิมฉลองวันแม่อย่างมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วย C C ก็เจ้าหญิงเคทออแคทรีนนะคะ แล้วที่อยากจะให้ดูจริงๆก็คืออันนี้นะคะ แคปมาให้ดู มันมีอยู่อันนึงนะคะ ก็คือเป็น พิธีกรรายการของช่อง อเมริกันนะคะ เป็นพิธีกรผู้ชาย เชื้อชาติจีนนะคะ แล้วออกมาตะโกนลั่นเลยบอกว่า Where is Kate แล้วก็ แขกรับเชิญแล้วรวมทั้งตัวเองก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานเลย ซึ่ง คือเราเห็นอันนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นการคุกคาม มันเป็นการบูลลี่อ่ะ แต่ว่าพอดีหาไม่เจอ พยายามหาแล้วเนี่ยหาไม่เจอ ส่วนอันนี้เนี่ยอยากจะพูดคุยเพราะได้ดูตลอดนะคะ สัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ย แล้วก็รู้สึกไม่ดีอย่างมาก ก็อยากจะมาแชร์นะคะว่าทำไม ก็คือนี่เป็น 60 Minutes Australia นะคะ ขึ้นชื่อว่า Royal Crisis นี่รุนแรงมากๆ วิกฤตแห่งราชวงศ์อังกฤษเลยนะคะเนี่ย อันนี้นี่ 6-7 วันที่แล้วก่อนที่เจ้าหญิงเคทจะออกมาแถลงว่าพระองค์ทรงประชวรด้วยโรคมะเร็งนะคะ โดยพาดหัวข่าวว่า Where is Kate Middleton? The royal mystery the world is trying to solve พาดหัวบอกว่าเคทมิดเดิลตันเนี่ยอยู่ที่ไหน ปริศนาของราชวงศ์ ปริศนาแห่งราชวงศ์ที่โลกเนี่ยพยายามที่จะ คลี่คลาย คือแบบมันปริศนาอะไรอ่ะใช่ไหมคะ รายการนี้นี่ลงทุนข้ามน้ำข้ามทะเลมาสัมภาษณ์ เซเลบนะคะ หลายๆคน รวมทั้ง Lady C ด้วยนะคะ Lady C เนี่ยก็คือRoyal Biography นะคะ เขาเป็น ผู้แต่งหนังสือหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับราชวงศ์นะคะ ซึ่งมาจากข้อเท็จจริงนะคะ ไม่ใช่เฟก อะไรพวกนั้นนะคะ เป็นการค้นคว้าหาข้อมูล แล้วก็ได้มาจากแหล่งข่าวที่ว่าใกล้ชิดกับทางราชวงศ์จริงๆนะคะ เพราะ Lady C ก็เป็นเหมือนประมาณว่าอยู่ใน ระดับ ระดับใกล้เคียง ด้วยนะคะ นี้เราจะลองมาฟังดูนะคะว่าทำไมดิฉันถึงชี้ว่าสื่อนี่ทำหน้าที่คุกคามหรือเปล่า มันเกินไปหรือเปล่านะคะ คือ ในพิธีกรคนนี้นะคะ ก็คือข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากออสเตรเลียนะคะ แล้วก็มาสัมภาษณ์ แล้วก็มีถามคำถาม เกี่ยวกับความเป็นไปของ King Charles นะคะ ที่พระองค์ทรงป่วยด้วยมะเร็งเช่นกันนะคะ มีการถามไปถึงว่า ทางราชวงศ์อังกฤษเนี่ยได้มีการวางแผน succession แล้วหรือยัง คือหมายความว่า การมีการวางตัวสำหรับกษัตริย์คนต่อไปแล้วหรือยังเจอคำถามแบบนี้เข้าไปนี่ก็อึ้งนะคะ มัน เหมือนกับแบบว่าเฮ้ยคุณคิด คุณเหมือนว่าจะแช่งกันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันมากเกินไปนะคะ โอเคเนี่ย แล้วนี่เขาก็พุ่งประเด็นมาที่เรื่องของ เจ้าหญิงเคทนะคะ ลองมาฟังดู
Just the appropriate respect for the privacy that would and should be shown to any patient.
I mean, why would she be expected to give any more information?
เขาก็ถามประมาณว่า ทำไมมันถึงมีความลับ เกี่ยวกับเจ้าหญิงเคทนะคะ Lady C ก็ถามว่า ทำไมเจ้าหญิงเคทจึงต้องถูกคาดหวังที่จะให้ ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของพระองค์เนี่ยนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
You ask your mother or aunt or grandmother
ถ้าเป็นคุณเนี่ย คุณจะถามคำถามเนี้ย กับแม่กับป้านะอา หลานสาวหรือว่าลูกสาวของคุณไหมเนี่ย
or sister to, oh, come on,
หรือน้องสาว ของคุณไหมอ่ะ
share it with the neighbors.
คุณจะถามไหมว่า โอ้ come on เอามาแชร์เรื่องราวของคุณให้กับชาวบ้านให้รับฟังหน่อยซิว่ามันมีอะไรมั่งเนี่ย ความเป็นมาในเรื่องราวของชีวิตของคุณเนี่ย แล้วดูหน้าพิธีกรนะคะ คือ เขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนแบบว่าเจอตอกกลับไปอะแต่ตอกแบบสุภาพอะนะคะ ดูหน้าอันนี้ให้ดีนะคะ เนี่ยคือมัน shame อะ It's so shameful asking this question มันน่าละอายมากๆดูสิ
I mean, I'm afraid that's not how people function.
เจอโดน Lady C ตอบกลับไปว่าไอ้คำถามพวกนี้มันไม่ได้ทำให้คนบางคนที่ถูกถามเนี่ย ไม่ได้ทำให้เขา ดำเนินชีวิตหรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น มีอะไรที่ดีขึ้นกับคนคนนั้นเลยอะ
And let's remember we are dealing with people.
เราก็ให้จำเอาไว้ด้วยนะคะว่า สิ่งที่พวกเราทำอยู่เนี่ย คือ Lady C ก็พยายามจะกระแทกไปที่สื่อนั่นแหละนะคะว่า เรากำลังดีลอยู่กับชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ ชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย ก็มีค่ามีความสำคัญก็ไม่ต่างกับคุณเช่นกัน ก็มีศักดิ์ศรี เท่าเทียมกัน มีคุณค่า เท่าเทียมกัน
Why all the secrecy around Kate?
There is
นี่ถามอีก ทำไม มันเรื่องรอบๆตัวของเจ้าหญิงเคทเนี่ย ทำไมมันช่างดูเป็นความลับเหลือเกิน
no secrecy around her. They have
Lady C ก็บอกว่ามันไม่ได้มีความลับอะไรเลยเกี่ยวกับเจ้าหญิงเคท
said what was wrong with her, and they have said how long it's going to take. There is no secret.
เพราะว่าแถลงการหลังจากการผ่าตัดก็ได้แจ้งเอาไว้ทุกอย่างแล้ว ว่า พระองค์จะ ทรงกลับมาปฏิบัติภารกิจได้ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Around her. I know there are all sorts of rumors floating around, and I mean, some are just <laughs> beyond bizarre.
แล้วก็พูดถึงว่าข่าวลือต่างๆมากมายเนี่ยมันออกมามากซะจนเกินความจริง เกินในสิ่งที่คนทั่วไปจะคิดได้เหมือนว่ามันเป็นการแต่งเติมกันมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ bizarre ก็เอาเป็นว่ายกตัวอย่างคลิปให้ดูแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดเรื่องลิขสิทธิ์ แต่นี้เราก็ถือว่าเราวิจารณ์ในการทำหน้าที่ของสื่อนะคะ ซึ่งไม่ได้ทำหน้าที่ของสื่อที่ดี แต่มันเหมือนว่าเป็นการคุกคาม invaded her privacy นะคะ คือตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่า คือจริงๆเนี่ย โอเค ไอ้รายการเนี้ยมันมาตอนที่เจ้าหญิงเคทเนี่ยยังไม่ได้ออกมาแถลงนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สื่อต่างๆได้ทำเอาไว้เนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นการล่วงล้ำความเป็นส่วนตัวทั้งๆที่พระองค์เนี่ยได้ทรงขอร้องเอาไว้แล้วนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ย เมื่อมีการลุกล้ำกันขนาดนี้พอเจ้าหญิงออกมารับว่าที่ท่านเกิดอะไรขึ้น ท่านเป็นโรคมะเร็งเนี่ย แล้ว2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย การคุกคามจากสื่อเนี่ยมันมีผลกระทบมากมายทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะคะสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยในเมื่อเจ้าหญิงเคทได้อุตส่าห์ออกมาขอโทษหลายอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะเห็นว่าสื่อเนี่ยทำผิดอย่างมากมาย ที่ว่า conspiracy theory เนี่ยมันเป็นทฤษฎีสมคบคิดระหว่างสื่อหรือเปล่า ที่พยายามที่จะตีราชวงศ์อังกฤษ มันทำให้คิดได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับแบบว่าหมาป่าไล่ล่าลูกแกะอ่ะ มันเป็นแก๊งหมาป่าทั้งแก๊งอ่ะ ให้จนลูกแกะจนตรอกก็จะต้องจนมุมในที่สุดก็ต้องออกมาเปิดเผยในสิ่งที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆอะนะคะ แล้วสิ่งที่สื่อทำไปเนี่ยกระทบจิตใจกับกระทบสุขภาพทั้งกายและใจของพระองค์เนี่ย จะทำอย่างไร สื่อจะทำอย่างไร จรรยาบรรณอยู่ที่ไหน สื่อเนี่ยจะออกมา apologize หรือเปล่า ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะเรียกร้องให้สื่อเนี่ยได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบโดยการขอโทษที่มีการกล่าวหานะคะว่ามีการสร้างทฤษฎีต่างๆมากมาย หรือว่ามีการปกปิดนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยอยากจะถือโอกาสพูดนะคะว่า the media had been bullying and coercing Princess Kate for her private medical information while she's been trying to recover from her surgery, and they have been calling her out while she's ill. The media is even suspected of bribing hospital staff to steal her medical records. Where is Kate? Where is Kate? This is the big question for the media as they are hounding down the princess. Princess Kate owes the media nothing. The media owes Princess Kate huge apologies for invading her privacy. Now everyone has got a big news that the Princess Kate was forced to reveal that she is in the process of cancer treatment. The media cannot solve her cancer, so stop harassing and invading her privacy and milking her misfortune to increase sales and profit. Instead, wish her well and a speedy recovery. คือจริงๆอันนี้นี่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดูกันมากมายนะคะ ก็แค่อยากจะตอบกลับ 60 Minutes Australia ไปนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่า The media เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยสื่อเนี่ยก็ได้บูลลี่ แล้วก็การกระทำของสื่อเนี่ยเป็นการบูลลี่ แล้วก็เป็นการบังคับ เป็นการคุกคามเจ้าหญิงเคทนะคะ เพื่อที่จะเรียกร้องให้เจ้าหญิงเคทเนี่ยออกมาเปิดเผยผลการรักษาข้อมูลเพิ่มเติมจากการรับการรักษาของพระองค์นะ ในขณะที่พระองค์เนี่ยก็พยายามที่จะพักฟื้นนะคะ จากการผ่าตัด สื่อเองก็ได้พยายามที่จะเรียกให้พระองค์เนี่ยออกมาพูดความจริงออกมาปรากฏตัว ในขณะที่พระองค์ก็ทรงประชวรอย่างมากนะคะ และอีกข้อหนึ่งเนี่ย the media เองเนี่ยก็ยังถูก <coughs> โทษนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะพอดีไอไปนิดนึงถึงก็คืออยากจะบอกว่าThe media เนี่ยก็คือ bully นะคะแล้วก็บังคับนะคะคุกคามเจ้าหญิงเคทเนี่ยนะคะให้เปิดเผยข้อมูลทางการแพทย์ของพระองค์นะคะในขณะที่พระองค์เนี่ยพยายามที่จะพักฟื้นจากการผ่าตัดนะคะ โดยสื่อเนี่ยมีการเรียกร้องให้พระองค์เนี่ยปรากฏตัว แล้วก็ออกมาแถลงข่าวด้วยพระองค์เองด้วยซ้ำนะคะ อย่าพูดถึงว่าเรื่องtheory นะคะ ทฤษฎีต่างๆเลยนะคะ ในขณะที่สื่อเองนั่นแหละก็ถูกสงสัยว่าเป็นผู้ที่ ว่าจ้างนะคะให้สตาฟของ London Clinic เนี่ยพยายามขโมย เอกสาร ความลับทางการแพทย์เกี่ยวกับการรักษาของพระองค์ออกมาด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยน่าสงสัยมากนะคะ จากการที่สื่อต่างๆเนี่ยรุมตะโกนถาม Where is Kate เนี่ยมันเป็นถือว่ามันเป็นคำถามใหญ่มากๆสำหรับสื่อนะคะ ที่ต้องการที่จะ ข่มขู่คุกคามเจ้าหญิงเคทนะคะ เจ้าหญิงเคทเนี่ย ติดหนี้ติดสินอะไรกับ media หรอคะ ก็ไม่ media เองซะอีกแหละ ที่ติดหนี้บุญคุณเจ้าหญิงเคท โดยเฉพาะ คำว่าขอโทษ apologies นะคะ จากการกระทำของสื่อที่คุกคามเจ้าหญิงเคทเนี่ยที่ผ่านมาอย่างหนักเลย 2 เดือนนี้มันถึงเวลาแล้วที่สื่อเนี่ยควรจะต้องแสดงความขอโทษ ในการคุกคามความเป็นส่วนตัวของพระองค์ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ได้ ข่าวใหญ่ไปแล้วนะคะว่า พระองค์เนี่ยทรงประชวร แล้วก็เป็นการกระทำที่บังคับให้พระองค์เนี่ยจะต้องออกมา ประกาศว่าพระองค์เนี่ยอยู่ในกระบวนการในการรักษา โรคมะเร็งนะคะ ในขณะที่ The Media เองก็ไม่สามารถที่จะรักษา โรคมะเร็งของเธอนะคะ ในเมื่อรู้เหตุผลแล้วเนี่ย media ก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หยุดรบกวนหยุดคุกคาม ความเป็นส่วนตัวของพระองค์ แล้วก็หยุด milking her misfortune นะคะ หยุดที่จะ หาเงินจาก ความเจ็บป่วยของพระองค์เนี่ยนะคะ เพื่อที่จะ สร้างรายได้แล้วก็สร้างกำไรนะคะ บนความเดือดร้อนของพระองค์นะคะ บนความเป็นส่วนตัวของพระองค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยหันกลับมา pray นะคะ มา wish ให้พระองค์ทรงมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็ หายดีนะคะทรงหายจากพระประชวรโดยเร็วอ่ะเกิดความแข็งแรงโดยเร็วนะคะ ตรงนี้คืออยากจะฝากบอกเอาไว้ คือก็ต้องบอกเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าคือดิฉันอยู่ที่อังกฤษเนี่ยก็10กว่าปีนะคะ ก็ ไม่ได้โปรราชวงศ์มากนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้มีอะไรที่ bias หรือว่า negative นะคะ เพราะว่าอย่างเจ้าหญิงเคทเขาก็ พยายามที่จะทำพระราชกรณียกิจต่างๆนะคะ ถ้าเทียบกับอีกคนนึง นะคะ เจ้าหญิงเคทก็ไม่ได้เป็นคนที่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรคะ หิวแสง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่า ก็ยังไม่เคยเห็นใครนำเสนอในแง่ของการ พิจารณาเรื่องจรรยาบรรณของสื่อนะคะ ก็เลยอยากจะนำเสนอค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะคะ ก็อยากจะฟังคอมเมนต์ของเพื่อนๆเหมือนกันว่าคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็แชร์กันได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า มีข้อเสนอแนะคำแนะนำใดๆดิฉันก็ขอรับพิจารณาด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วย ก่อนจะจากกันก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพื่อที่จะ นำเสนอคลิปต่อๆไปนะคะ เพราะว่าการทำแต่ละคลิปนี่ มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ถือว่ายากเลยล่ะ เอาเป็นว่า โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ เราพบกันคลิปหน้าค่ะ